สวัสดีครับ พบกับผมเซลแม็กอีซูซุอยุธยานะครับ วันนี้จะพามาดูตามสัญญานะครับ MU-X ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ Active สีใหม่สีขาวมุกเลยแบบนี้เลยนะครับ ใครเห็นว่าเอ๊ะ ไม่ใช่ตัว Low ตัว Active หรือเปล่า ใช่แน่นอนครับ เพราะกระจังหน้าที่เป็นสีดำโทนสไตล์นี้ มีเฉพาะ Active เท่านั้น เดี๋ยวมีออปชันอะไรบ้างผมพาไปดูครับนี่ครับตามสไตล์ของ Active นะครับ กระจังหน้าจะเป็นสีดำเงาแบบนี้นะครับผม แล้วก็มีเคลือบโทนสีดำแบบนี้ด้วยนะครับ แล้วก็คันนี้นะครับ จะมีไฟหน้าโปรเจคเตอร์ ให้ติดมาอยู่แล้วในตัวเริ่มต้นนะครับผม ในส่วนของล้อแม็กนะครับล้อแม็กจะเป็นล้อแม็กขอบ สิบเจ็ด นิ้วนะครับผมรัดด้วยยางดันลอปนะครับเป็นขอบ สิบเจ็ด นิ้ว บันไดข้างนะครับ สีดำแบบนี้เลย ไฟเลี้ยวอยู่ด้านข้างนะครับ ในส่วนของ Active แล้วก็ กระจกมองข้างนะครับ เป็นโทนสีดำแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูด้านท้ายกันต่อ ในส่วนของด้านหลังนะครับ ก็จะมีแก๊ปหลังพร้อมไฟเบรกดวงที่สามนะครับผม แล้วก็ไฟท้ายที่เป็นความสวยงามแบบนี้เลยนะครับ ไฟเบรก สาม ชั้นที่ผมชอบมากในรุ่น MU-X แล้วก็ไฟถอยนะครับ อุปกรณ์ตกแต่งครบ ฝาท้ายนะครับที่สามารถเปิด ถึงจะไม่ได้เปิดเป็นแบบไฟฟ้า แต่ก็มีความเบาและเปิดง่าย สบายแบบนี้เลยนะครับผม เดี๋ยวไปดูด้านในกันบ้างครับผม ในส่วนของภายในนะครับ คันนี้ได้เสริมออปชั่นเพิ่มเติมพิเศษไป ซึ่งใครสนใจสามารถสอบถามผมเพิ่มเติมได้นะครับ ปกติเจ้า Active คันนี้จะเป็นเบาะผ้าแต่คันนี้ ลูกค้า request มาเพิ่มเติมเป็นเบาะหนังนะครับผมสีเดียวกับตัวท็อปเลย แล้วก็ได้เพิ่มในส่วนของจอนะครับ ปกติจะเป็นวิทยุธรรมดา สอง ดินนะครับในรุ่น Active แต่คันนี้เสริมจอเข้าไปนะครับ เพิ่มความปลอดภัยแล้วก็เสริมกล้องหลังให้ด้วยนะครับ เกียร์อัตโนมัติ หก สปีดนะครับ ให้กำลังแรงม้าเครื่องยนต์อยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า หนึ่งพันเก้าร้อย ซีซีนะครับ Active มีแต่เครื่อง หนึ่งพันเก้าร้อย ซีซี เท่านั้นนะครับผม นี่เลยสวยๆ แบบนี้เลยนะครับ ภายในของเจ้า MU-X Active สองพันยี่สิบสอง เป็นอย่างไรกันบ้างครับกับเจ้า MU-X Active สองพันยี่สิบสอง สีขาวมุกตัวใหม่คันนี้นะครับ ค่าตัวของเขาอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนสามหมื่นหนึ่งพัน เท่านั้นนะครับ ผมจัดโปรโมชั่นอยู่ที่ สี่หมื่นสองพัน บาทนะครับ เริ่มต้น แล้วก็ส่งอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพันเจ็ดร้อย บาท แปดสิบสี่ งวด พร้อมดอกเบี้ยถูก และไม่ต้องใช้คนค้ำนะครับ ส่วนออปชันอื่นๆ ลูกค้าอยากได้แบบไหนเซลแม็กจัดให้ครับ ใครสนใจสามารถโทรมาสอบถามผมได้ตามเบอร์ ศูนย์ แปด เก้า แปด สี่ สี่ สอง สี่ สี่ หนึ่ง เลยนะครับ วันนี้ผมขอฝากเจ้า MU-X สองพันยี่สิบสอง Active สีขาวมุก สีใหม่สีนี้ไว้อีกคันหนึ่งนะครับ อยากได้รถติดต่อมาหาผมได้เลยนะครับ เซลแม็กยินดีให้บริการครับ ขอบคุณนะครับที่รับชม สวัสดีครับ